ปีนี้เป็นปีเสือถ้าหากว่าใครที่เกิดปีเสือหรือว่าเกิดปีมะโรงนะคะเสือกับมะโรงสองปีนะคะเป็นปีที่ค่อนข้างดุเสือกับมะโรงนี่ดุนะทุกคนมะโรงก็ดุนะคะเพราะว่าปีมะโรงอ่ะเป็นปีของการต่อสู้ปีเสือเป็นปีของการแบบว่ายิ่งใหญ่ค่ะใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำจะเจริญรุ่งเรืองมากทุกคนอะไรก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับน้ำจะเจริญรุ่งเรืองมากนะคะในปีนี้เพราะมันจะเป็นช่วงจังหวะของธุรกิจเกี่ยวกับน้ำจะจะบูม จะบอกว่าทุกคนใครที่เกิดปีมะโรงกับปีเสือนะเทคนิคการที่จะทำให้คุณนะคะแบบว่าทำอะไรก็สำเร็จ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 นะปีนี้เป็นปีดุให้คุณนะคะเขียนคิ้วถ้าสมมุติว่าคุณอะกลัวการสักไม่อยากไปสักให้คุณเขียนคิ้วโกงๆให้คุณนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนดูคิ้วนะอันนี้คือคิ้วที่แบบว่าเห็นไหมโก่งไหมทุกคนนี่โก่งไหมเห็นไหมคะ อ่า ปีมะโรงกับปี ปีเสือค่ะนะคะปีงูใหญ่กับปีเสือนะปีเนี้ยเขาบอกว่าให้เสริมฮวงจุ้ยที่หน้านะคะใครที่อยากแบบว่ารุ่งปังแล้วเป็นที่รักนะคะเป็นที่รักประสบความสำเร็จผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนถ้าสมมุติว่าคุณน่ะไม่ได้ไปสักคิ้วไม่ต้องคือคือไม่จำเป็นต้องสักนะคะใครคิ้วสวยอยู่แล้วให้ไปกันคิ้วฟังนะนี่บอกเทคนิคนะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนค้าขายร่ำรวยคนจะตัดสินใจซื้อคุณคุณจะมีเสน่ห์นะคะเพราะว่าปีนี้เป็นปีดุถ้าสมมติว่าปีดุอะค่ะเราต้องทำหน้าให้สว่างไปทำคิ้วโก่งคิ้วโก่งก็คือเนี่ยค่ะไปกันนะคะไปร้านเสริมสวยกันสิบบาทนะคะบางร้านกันให้ฟรีไหมถ้าเกิดคุณเป็น ลูกค้าประจำให้เขาอะกันคิ้วโก่งโอเคนะหนึ่งแล้วนะกันคิ้วโก่งนะ บางคน อยากสักก็ไปสักไม่เป็นไรแต่ต้องบอกเขาว่าสักคิ้วโก่งโอเคไหม เพราะปีนี้อะค่ะถ้าคิ้วคุณโก่งหมายถึงว่าคิ้วคุณเนี่ยเนี่ยโก่งคือแบบนี้ทุกคนนี่นี่นี่เห็นไหมขึ้นไปตรงเนี้ยค่ะเขาเรียกว่าสักคิ้วโก่งเห็นไหม อ่าประมาณนี้นะคะมาโก่งตรงปลายนะไม่ใช่มาโก่งตรงกลางบางคนมาสักคิ้วโก่งตรงกลางนะคะเออทุกคนคิ้วโก่งนี่คือแบบว่าโก่งตรงนี้นี่นี่นี่ตรงจะปลายนี้นะคะ ให้เขากันหรือว่าไปสักก็ได้เขาบอกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาทำธุรกิจจะประสบความสำเร็จคุณทำอะไรอยู่คุณจะพูดง่ายขายคล่องเจรจาอะไรก็ประสบความสำเร็จอันนี้คือเรื่องจริงนะคะลองนะใครที่ไม่อยากสักก็ไปกันเฉยๆพอประมาณยี่สิบวันกันทียี่สิบวันกันทีอย่างเงี้ยค่ะ อะคิ้วแล้วหนึ่งนะทีนี้ปากทุกคน นี่นี่นี่คือปากอีฉันไปสักมานะเนี่ย ดูนะปากใหญ่ขึ้นไหมเออเขาบอกว่าปีนี้ เราอ่ะจะได้ทรัพย์ใหญ่ทุกคนคนปีมะโรงคนปีเสือ จะได้ทรัพย์ใหญ่แต่คนปีอื่นอย่าน้อยใจนะคือคุณน่ะได้ทรัพย์ใหญ่แน่ๆอยู่แล้วแต่ว่าสองปีนี้เขาจะต้องแบบใช้พลังเยอะทุกคนคนปีเสือกับคนปีมะโรงปีนี้ต้องใช้พลังงานเยอะมากนะคะเหนื่อยมาก เอ่อพูดมากเอออันนี้จริงนะคะเหนื่อยมากพูดมากทำมาก เอออะไรต้องมากกว่ากว่าทุกปีอ่ะกว่ากว่าปีเถาะกว่าปี อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเพราะฉะนั้นเขาถึงต้องเสริมนะคะเพื่อให้เขาไม่ต้องเหนื่อยแบบขนาดนั้นเพราะฉะนั้นการเสริมมีสองแบบหนึ่งเสริมคิ้วโกงสองเสริมปากใหญ่เกี่ยวกับการเจรจาเกี่ยวกับการดูดซับ พูดอะไรเป็นเงินเป็นทองเจรจาอะไรประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้ทุกคนถ้าไม่งั้นอีฉันไม่เจ็บตัวหรอกค่ะอีฉันเป็นคนที่แบบว่าเชื่อแล้วเชื่อเบอร์ล้านอ่ะทุกคนใครก็ฉุดอีฉันไม่อยู่เข้าใจเนาะ มันจะเจรจาสำเร็จโอเคไหมคนฟังเราเขาจะแบบว่าเหมือนเรามีวาทศิลป์ในการพูดเขาจะหลงเสน่ห์เราเวลาเราพูดทุกคนก็ไม่รู้สินะเออมันจริงอ่ะ ก็มันจริงอ่ะนะคะ ก็ก็จริงอ่ะก็เจรจาอะไรก็สำเร็จง่ายอ่ะเพราะฉะนั้นค่ะวาจานะคะใครที่เกิดมะโรงกับขานนะวาจาต้องไปทำปากให้ใหญ่ขึ้นเขาเรียกว่า เหมือนปากเรียกทรัพย์คิ้วโกร่งเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเจรจาอะไรก็สำเร็จสำเร็จสำเร็จ